สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Tactics 2 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือเริ่มต้นเล่นทีมอะไรดีนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็ต้องแบ่งเป็น 2 มุมมองก่อนนะครับ มุมมองแรกนะครับก็คือเล่นทีมตามที่ชอบตามใจฉันเล่นทีมอะไรก็ได้ขอให้รวมแล้วมันเป็นทีมนะครับ กับ มุมมองที่2นะครับก็คืออยากจะเล่นให้มันไปไกลๆเล่นยังไงนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าเติมน้อยเราไม่ได้เติมเยอะแต่อยากเล่นให้มันไปไกลๆนะครับแน่นอนว่าก็คงจะไม่พ้นทีมน้ำนั่นเองนะครับซึ่งทีมน้ำเนี่ยก็จะเป็น meta ในปัจจุบันนะครับที่นิยมเล่นกันในเซิร์ฟนอกนะครับซึ่งแน่นอนว่า meta แรกก็คงจะไม่พ้นทีมน้ำอยู่แล้วสำหรับ ในโซนไทยบ้านเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมน้ำกันนะครับว่า หลักๆเนี่ยเราใช้ตัวอะไรบ้างนะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเกม Ragnarok Tactics 2 ที่จะเปิดจริงวันที่ 1 กันยายนนี้อย่าเพิ่งรีบเติมกันนะครับเพราะทางเรามีร้าน Over Top Up ให้บริการทางร้านเติมถูกมากๆคุ้มค่าแน่นอนครับซึ่งทางร้านเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการจัดทำโปรโมชั่นในวันเปิดจริงหากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ที่เพจ Line ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับสำหรับทีมน้ำนะครับตัวละครหลักเราก่อนเลยตัวละครหลักเนี่ยที่นิยมใช้กันจะเป็นพีทนะครับหรือคุณจะเล่นวิสาดเล่น Knight หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะแต่ว่าที่นิยมก็คือพีซซึ่งผมก็เล่นพีซเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ย ตัวละครธาตุน้ำนะครับมีอะไรบ้างหลักๆนะก็จะมี Turtle นะครับหรือว่าผู้เฒ่าเต่าที่ชอบเรียกกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น damage แล้วก็ CC ในทีมนะครับค่อนข้างดีมากๆเลยนะตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น Angel Poling นะครับทำหน้าที่ support นะครับแล้วก็มี buff เพิ่มโจมตีด้วยนะครับสำหรับ Angel Poling อ่ะสำหรับตัวต่อไปนะครับนั่นคือ Orc Hero อ่ะ Orc Hero ไม่ใช่ธาตุน้ำแล้วเกี่ยวอะไรกับทีมธาตุน้ำนะครับอย่างแรกเลยต้องบอกก่อนเลยว่าธาตุน้ำเนี่ยจริงๆมันมีแท้ง2ตัวแต่ว่า แท้งของธาตุน้ำอ่ะคือมันไม่แกร่งเลยนะครับคือพูดง่ายๆคืออ่อนที่สุด นะครับในสายแท้งเลยแล้วกันเนาะอ่อนที่สุดในสายแท้งในบรรดาทุกธาตุเลยนะครับก็คือธาตุน้ำอาจจะมีจุดด้อยอยู่ตรงที่ว่า แท้งของน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตรงนั้นแล้วกันนะครับอ่ะก็คือทีมนี้เราจะใช้ออกฮีโร่นะครับธาตุดินมาเป็นแท้งแทนนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย มันเด้งเลือดแล้วก็มีอมตะด้วยนะครับประมาณนี้ ตัวต่อไปในทีมน้ำนะครับที่ใช้เป็น damage แล้วก็ CC ก็คือกราบนะครับตัวนี้คือ damage หมู่ด้วยแล้วก็มี CC แช่แข็งนะครับถือว่าดีมากๆเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวละครเพิ่มเติมนะครับสำหรับทีมน้ำนะครับว่ามีตัวไหนที่เล่นอีกบ้างนะครับไป ในส่วนของทีมน้ำนะครับที่คนจะนิยมใช้อีกนะครับก็จะมีตัวนี้ ฟิลนี่ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ support นะครับแล้วก็มี CC หลับนะค่อนข้างกวนประสาทนิยมใช้ใน meta PVP ด้วยถามว่าเคลียร์ฉากใช้ได้ไหม บางฉากเนาะบางฉากที่ เราเจอพวกออกฮีโร่อย่างเงี้ยหรือว่าทีมยื้ออย่างเงี้ยต้องเอาตัวเนี้ยมาคอยหลับเอาไว้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวแท้งของทีมน้ำมากนะครับก็จะมี ในส่วนของ Dex นะครับหรือว่าตัว Pirates เนี่ย มันเป็นแท้งที่ค่อนข้างอ่อนนุ่มนะครับไม่ค่อยเหมือนแท้งเท่าไหร่ก็เลยไม่นิยมเอามาใช้เนาะข้อดีก็มี skill หมู่ด้วยแต่ว่า รวมๆแล้วคือมันไม่ค่อยดีครับตัวนี้ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นวินสตอมหรือว่าหมาป่าตัวนี้ มันก็เป็นแท้งเหมือนกันแน่นอนว่า มันก็ยืนไม่ค่อยไหวแต่มันยังมีข้อดีนะข้อดีของมันก็คือทำ CC ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะเอามาเปลี่ยนใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทีมลมกันบ้างทีมลมนี่คือ จะเป็น ID หลักที่ผมเล่นนะครับที่ผมใช้ก็ จะมีแท้งก็คือบาโฟนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยหาง่ายนะครับส่วนใหญ่เปิดกาชามักจะได้ตัวนี้แหละแล้วเขาก็แจกมาได้ตัวหนึ่งสำหรับบาโฟนะครับ เป็นแท้งที่แข็งแกร่งนะครับแกร่งในธาตุลมเลยแต่อาจจะไม่เท่าออกฮีโร่นะ ข้อดีคือมันอึดแล้วก็มี damage ด้วยนะครับไม่ใช่แท้งเดียวมันมี damage ด้วยแต่ข้อเสียของมันเนี่ยคือถ้าชาร์จมันอะ ถ้าเรากดผิดจังหวะเงี้ยแล้ว monster ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้อยู่ในระยะแล้วกันมันก็จะตีว่าวได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เน้นกดเองนะครับสำหรับตัวดี auto เนี่ยบางทีมันอาจจะแบบไม่ค่อยโดนนะครับประมาณนั้นอ่ะตัวต่อไปนะครับโอซิลิสนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น damage CC นะรวบทำหน้าที่รวบให้กับเพื่อนๆนะครับใช้ combo กับบาโฟก็ได้นะตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีข้อเสียคือมันบางเจี๊ยบครับประมาณนั้นตัว damage ต่อไปในทีมลมนะครับก็จะเป็นแอนกิสนะครับหรือว่าวาคิลี่ที่เขาเรียกกันนะตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่นะครับล้วงตัวหลังนะครับหรือว่า support ของฝ่ายตรงข้ามนะ มี damage ที่แรงจัดจ้านนะครับข้อเสียคือบางแต่เล่นเป็น damage ได้ไหมเล่นได้นะครับตัวนี้อ่ะอีกหนึ่งตัวครับก็คือเวสเปอร์เป็นตัว damage ระยะไกลนะครับแนวหลังเลยจะแพ้ทางพวกตัวล้วงนะตัวนี้โดนล้วงค่อนข้างง่ายโดนแอดมืดอย่างเงี้ยอาจจะปิวไปเลยนะครับแต่ถามว่าใช้ทำเป็น damage ในบางฉากได้ไหมใช้ได้นะครับสำหรับเวสเปอร์นะข้อดีคือ damage แรงข้อเสียคือไม่ค่อยมี CC อะไรเลยนะครับประมาณนั้นอ่ะทีนี้มาดูตัว support ของธาตุลมบ้างนะครับว่ามีไหมจริงก็มีนะ อย่างตัวแรกเนี่ยก็คือน้องกล้วยตานีนะครับหรือว่าธานีนั่นเองนะตัวนี้ก็จะเป็น support คอย heal ให้กับเพื่อนนะครับตัว support อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือน้องมิสเทสนะครับตัวนี้เนี่ยมีข้อดีคือการตัวล้วงนะอย่างแอดมืดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะมี buff area นะครับก็คือเป็นเพิ่มเกราะอยู่ด้านหลังนะมันยืนได้นานนิดนึงอ่ะ แต่ถามว่าทนไม้ทนตีได้ไหมก็ไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็พอเอามาใช้เปลี่ยนแทนได้นะครับผม อ่ะต่อไปมาดูทีมดินกันบ้างครับทีมดินเนี่ยผมมีข้อมูลไม่มากนะคุณผู้ชม หลักๆเนี่ยก็รู้ๆกันคือออกฮีโร่นะครับเป็นแทงที่แกร่งที่สุดในทุกธาตุแล้วนะเอาไปผสมกับทีมอื่นก็ได้นะครับ อย่างที่เคยพูดไปว่าออกฮีโร่เนี่ยมันอึดเพราะว่าอะไรหนึ่งมันเด้งเลือดแรง 2 มันอมตะนะครับ3มันมี passive ที่ถ้าโดนตีหนักเนี่ยเลือดมันจะเด้งขึ้นมา 60% คล้ายๆกับคืนชีพนั่นแหละ ก็ถือว่าตัวมันอ่ะยืนได้นานนะครับ แถม มันจะมี passive ที่ปาลูกน้องออกมาด้วยนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะกวนประสาทแล้วก็กวนส้นตีนมากๆครับสำหรับออคิโร่นะสำหรับทีมดินนะครับ ตัวที่นิยมใช้อีกก็จะมีนี่ ทากุนก้านะครับทากุนก้าหน้าตาที่มันอุบาทขนาดนี้ก็ไม่ค่อยมีคนใช้แต่จริงๆมันใช้ได้นะ เพราะว่าข้อดีของมันเลยคืออะไรรู้ป่ะ <laughs> คือใบครับ ตัวเนี้ยอาจจะเอามาเปลี่ยนใช้บางฉากได้ เอาไว้แบบเจอทีมยื้ออย่างเงี้ยที่แบบตีไม่ให้เข้าเอาตัวนี้มาใบได้นะครับ ที่ผมเห็นข้อดีก็คือแค่นั้นนะ <laughs> ประมาณนั้นต่อไปนะครับที่จะเป็น damage สำหรับทีมดินก็จะมี ควีนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละลายแท้งเลยนะ พิษแรงนะครับ พิษแรงมากตัวนี้ ถ้าเจอแท้งหนาๆเนี่ยสามารถเล่นควีนมาละลายแท้งได้ เท่าที่ผมทราบมานะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็คือมายา ก็เป็นพิษเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเทียบ มายากับควีนผมว่าควีนแรงกว่านะ ในความรู้สึกผม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันในข้อมูลธาตุดินนะครับ แต่ที่นิยมเล่นนะก็จะมีออกฮีโร่ ควีนแล้วก็มายาประมาณนี้ แล้วก็จะมีทากุนก้า ที่เหลือเนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าเขาใช้กันหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยเห็นนะ ต่อไปไปทีมไฟนะครับ ทีมไฟเนี่ยผมจะมีข้อมูลน้อยที่สุดเลย ไม่ค่อยมีคนเล่นเนื่องจากว่าคนจะเลือกเล่นน้ำค่อนข้างเยอะนึกออกป่ะ แล้วน้ำเนี่ยก็จะไปอยู่ใน meta PVP ฉะนั้นไฟเนี่ยแม่งจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยเพราะว่าอะไร เพราะถ้าเลือกไปเนี่ย แล้วไปสู้ PVP ไม่ได้มันก็เสียเที่ยว แล้วเคลียร์ฉากเนี่ยมันก็ยังไม่โดดเด่นเท่ากับธาตุอื่นๆนึกออกไหมก็เลยเป็นตัวเลือก choice สุดท้ายครับสำหรับธาตุไฟ แต่บางคนฉีกนะก็เล่นได้ ผมมองว่าก็สามารถไปผสมกับธาตุอื่นได้ แล้วแต่ชอบเนาะ แต่ธาตุไฟที่ผมเห็นเด่นๆก็จะมีตัวนี้Lord of Death นะครับหรือ Skeleton อะไรก็ตามแต่ที่เขาเรียกกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแท้งที่ยืนได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เท่าออกฮีโร่นะสำหรับผมนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เป็น damage ในทีมธาตุไฟที่ burn แรงมากๆ หรือว่าเผาไฟเนี่ยก็จะเป็นตัวโกลเด้นนะครับ หรือว่าแมงทองที่เขาเรียกกันตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับเรื่อง damage นะ ผมว่าเอาไปผสมกับทีมอื่นนะได้นะครับ แต่ทีมไฟโดยรวมเนี่ยผมมองว่ายังไม่มีตัวเด่นๆนะ มันจะมีตัวเนี้ย ที่ meta ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้กันอยู่ แต่ว่าก็ยังใช้น้อยนะ ผมก็ไม่ค่อยชัวร์ว่า มันดียังไง แต่จากที่ดู skill เนี่ยมันมี skill หมู่นะครับ ก็คือ Meteor นะ ที่เหลือไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวนะครับคุณผู้ชมที่เอามาผสมได้ทุกทีมเลยก็คือธาตุมืดกับธาตุแสงเนาะ มาดูที่ธาตุแสงก่อนด้านขวาธาตุแสงเนี่ยที่คนนิยมเอาผสมก็คือตัวนี้ คือนักบวชแสงนะครับ ตัวนี้คือครอบคลุมมีทั้ง heal มีทั้ง buff โจมตี buff ไล่เร็วนะครับ มีล้าง CC นะ แม้กระทั่งตัวมันตายเนี่ยก็ยัง heal ให้กับเพื่อนได้ด้วย คือตอนตายก็ยังเป็นประโยชน์อ่ะ คือได้เป็น support ที่ครอบคลุมที่สุดและใช้ได้ทั้ง Meta PVP แล้วก็ PVE นะครับ แต่ว่าแสงมันจะหายากนิดนึงนะอันนี้บอกก่อนนะครับ ถ้าพูดถึงว่าจะเล่นตัวนี้จริงๆอ่ะผมมองว่าอาจจะต้องเป็นสายเติมซะมากกว่า เพราะบางทีเราเล่นอาจจะดวง ดวงไม่ดีนะครับ แต่ถ้าใครดวงดีก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เด็ดที่สุดแล้วในตัว support นะครับ ต่อไปนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่คนเอามาผสมนะครับ ก็คือธาตุมืด หรือว่าแอสมืดตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายกับแองกิสก็คือล้วงตัวหลังนะครับ แต่มันจะแตกต่างจากแองกิสตรงที่ว่าตัวนี้มันจะแรงนะครับ แล้วก็จะมี passive ที่ว่าถ้าเกิดมันฆ่าได้ มันก็จะมี damage กระจายมาด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวมันเองเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็น passive หลบหรือเปล่านะ หรือว่าอมตะ เพราะว่าตอนที่มันเข้าไปล้วงหลังอะ่ะ ตัวมันเหมือนจะไม่โดน damage สักพักหนึ่งครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมสังเกตหลายครั้งแล้ว คือมันเข้าไปล้วงหลังเนี่ยมันโดนตัวหลังตี3ตัวเนี่ยเลือดมันไม่ลดเลยประมาณ 3-5 วิ อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นหลบหลีกอมตะนะ ใครที่ทราบก็มาคอมเมนต์แล้วกัน แล้วตัวมันเองเนี่ยก็ตีค่อนข้างทะลุเกราะนะครับถือว่าเป็นตัว damage ที่จัดจ้านมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ damage ล้วงหลังนะ ก็คือตัวนี้ยืนหนึ่งเลยนะครับสำหรับแอดมืด อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์นะครับเริ่มต้นเล่นทีมอะไรดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนไหนที่ผมผิดพลาดก็สามารถมาคอมเมนต์แก้ไขได้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ แบบเอ้ยพี่ทีมเนี้ยมันเล่นได้นะ หรือว่า ทีมเนี้ยผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะ อะไรเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับนี้นะครับช่องแมวดำตัวกลมนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์นะครับ จุ๊บๆจ้า